กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame กันอยู่ผมนะ เกม Dragon Ball เวอร์ชันใหม่ล่าสุดบุก store ไทยแล้วมีภาษาไทยด้วยนะครับผม ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพเนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะโดยเฉพาะ Ragnarok Rebirth นะแพ็กตามนี้เลยนะไปดูเว็บไซต์หลักเราได้ว่าเว็บไซต์หลักเราเติมเกมอะไรบ้างนะ เว็บ otopup.com เพจ otopUp นะและแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะครับผม โอ้มีเยอะมากมายไม่มีการ refund แน่นอนนะ เกมที่ท่านเล่นอยู่นะอยากเทพอยากเก่งก็ไปดูได้ว่าเว็บ เรารับเติมเกมอะไรบ้างนะประมาณนั้น นะขอบคุณน้องที่อุดหนุนด้วยนะครับมาดูเกมใหม่นะครับผม เคยไปมันเคยบุก store นอกแล้วนี่มา store ไทยนะ อันนี้จะอีกรอบหนึ่งนะซึ่ง รู้สึกจะทำดีขึ้นเยอะนะครับผมแจกเยอะด้วยนะ แต่ไม่มีโค้ดเลยนะมารอบนี้ ตอนนั้นยังไม่มีภาษาไทยนะ store นอกอันนี้มาพร้อมภาษาไทยเลยครับผม ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ ค่อนข้างโคตรจะดีครับเล่นสนุกนะ แจกเพียบนะฮะเวอร์ชันนี้ ดีที่สุดใน store ไทยแล้วครับนะเวลานี้แหละนะ นี่ปรับภาพมาคมกริบเลยนะฮะ ใครไม่เคยเล่นก็จัดไป รับรองไม่ผิดหวังนะภาษาไทยเต็มเปี่ยม ไปเยี่ยงโอ้โหกระบอง หัวแบะเลย ปูเต่าไม่ต้องฮะเดี๋ยวน้องๆจัดเอง เชิญฮีโร่ครับผม มังกรน่าจะแจกตัวเดิม <laughs> น่าจะเป็นตัวแจกนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ เอาใช่ไหมวะผมได้ทั้งว่ะ น่าจะเป็นตัวแจกนะผมว่า ไม่มีโค้ดไม่มี VP เดี๋ยวค่อยไปดูในเพจเอาแล้วกันนะฮะทุกคน นี่ปลุกพี่ทั้งก่อนใส่ของครับผม เท่ไหม จัดจ้านในย่านนี้ ภาพสวยมากบรรยากาศโคตรดีนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม จะไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เวลาลงเกมใหม่ก็จะแจ้งท่านโดยตรงนะ ท่านก็ดูเอาว่าน่าเล่นไหมน่าโหลดหรือเปล่านะ โอ้ทั้งนี้แม่งเก็บหมดเลยครับ สุดยอดนะฆ่าแล้วฆ่าได้อีกนะประหยัดเวลา เนี่ยดูตามที่เขาสอน ไป แก๊งดราก้อนบอลใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้เล่นแล้วจะฟิน เดี๋ยวผมหาก่อนคูณ2ไม่เห็นมีนะเอานี่ไง อ๋อต้อง2-5ครับผม สวย ร้านค้าเปิดแล้ว อย่าบอกนะซื้อใบกระชายในร้านค้า นี่ไง มีเม็ดหนึ่งนะ ไม่รู้จะเปิดทำไม ต้องจบ 2-5 หรือ 1-5 นี่แหละ มาดูโบนัสก่อนครับผมว่าแจกอะไรบ้าง มีไหมสักใบนะครับผม มีแต้ม VP แจกด้วย นี่ไงภาษาไทยเลยครับเล่นง่ายๆ สบายสบาย อ๋อนี่ภารกิจนะครับผม อันนี้ก็ภารกิจ แจกของเหมือนกันพลัง7วันล็อกอินโหแจกตัวนี้เลยเหรอวันที่7นะตัวนี้เก่งนะ น่าจะเก่ง เดี๋ยวที่2แจกโงกุลนะฮะหัวชมพู อันนี้ฟรีครับผม อันนี้เพชรซื้อได้2ลูกนะฮะ ซื้อไปก่อน โอ้นี่เหมือนนี่เลยครับเหมือนรวมอนิเมะที่เราเล่นเลย โอ้ลง5ด้วยแจกเยอะแน่อย่างเงี้ยครับผม แต่ไม่มีโค้ดนะฮะ โอ้โหได้1,000ครับผม นี่กิจกรรมแบบนี้เหมือนนั่นแหละนะฮะ เล่นไม่มีวันหมดตัวมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวดูที่จดหมายแจกอะไร แจกน้อยมากนะ ต้องไปหาโค้ดเอา โอ้ไม่พอครับผมตู้นี้ โอ้โหตู้นี้ ตู้เลดนะครับผมมังกรทอง โอ้มันทำดีขึ้นนะฮะทำใหม่เลย เนี่ย มาถึงก็มีตู้ทองให้เลยนะผม ดีจัด เปิดตู้ธรรมดาไปก่อน <laughs> มีอยู่แค่นี้แหละ โอ้มาครับผม เฮ้ยไม่ต้องรี ใช้ HP ปัจจุบัน 15% ลบล้างเอฟเฟกต์ทั้งหมด เฮ้ย จะดีเหรอวะ สร้าง damage พลังโจมตี2ครั้ง เลือดออกเผาไหม้โอ้สวยนะ ได้รับโล่ ยืนเป็นแท้งได้เลยนะฮะ มันต้อง stream ไหมล่ะนะฮะ มาแนวนี้ก็คือเล่นยาวๆอ่ะ ของเพียบอ่ะ มีสำรวจดาวนาแม็กด้วยนะกิจกรรม โอ้โหเพียบเลย ไหวไหมล่ะครับ เล่นตอนเช้าตอนบ่ายนะ วันนี้ผมตื่นสายนะ ภาษาไทยด้วยอย่างฟิน แม่งเหมือนเกมคล้ายๆกันเลยอ่ะ คล้ายๆรวมอนิเมะ อย่างนี้ก็หรูเลยครับผมได้ตัวนี้มาเนี่ย น่าจะยืนเป็นแท้งได้สบาย เสื้ออะไรไม่รู้ด้วยไม่ได้มอง อยู่ๆมันก็เข้ามาเลยนะ ไปลุย ไม่ต้องรี โคตรโชคดี มีอีเวนต์ด้วยข้างบน เติม แพ็คต่างๆนะ ห้ามพลาด เวอร์ชันใหม่ ล่าสุด store ไทย ไปกันเนี่ย ผู้เฒ่าเต่าจงมาอยู่หลัง นี่บิ๊กเบิ้มอยู่หน้านะ มีแสงมืดเหมือนกันครับผม โอ้โหจิ้มทีเดียวเป็น 1,800 ทั้งนี้เอาเรื่องนะฮะช่วงแรกๆนี่แบกได้นะเนี่ย เอาละครับศัตรูตายก่อนเลยยังไม่ได้เบ่งเลย <laughs> เดี๋ยวดูว่าจบด่านหนึ่งมีอะไรครับผมเดี๋ยวผมจะรีบ กดอันนี้เนาะ น่าจะกดคูณ2ได้แล้วนะ อ๋อต้อง2-5ครับคูณ2โอ้โหนานเลย เดี๋ยวรอดูว่าจะจบแล้วจะได้ใบอีกไหมแต่ว่ารวมๆแล้วซื้อตะกี้ก็ได้ประมาณ17ใบนะ เดี๋ยวพยายามหาโค้ดเดี๋ยวให้สกอตได้หลายๆคนหาโค้ดนะฮะ ภาษาไทยอย่างแจ่ม ตอนเราเล่น store นอกไม่มีภาษาไทยนะอันนี้เข้า store ไทยมีภาษาไทยแล้วอันนี้เฟี้ยวเลยนะฮะ เพราะเกมแนวนี้มันแจกเยอะ โป๊ะ หัวแบะนะฮะ ไอเดียวก็พอแล้วเกมนี้เพราะว่า เราเล่นเท้าไอเกมรวมอนิเมะเป็นหลักนะ รวมอนิเมะผู้หญิงอะ โอ้กดคูณ2ได้ช้าแม่งเสียเวลาเลยนะ มีชาวชาวด้วยครับผมก็คือบรรยากาศมันดีตรงที่ว่า มีแบบตัวละครสูงๆจนแบบภาคสูงๆนะแล้วก็มีภาคแบบตั้งแต่เนี่ยโงกุลกับผู้เฒ่าเต่า หงอคงยังเป็นร่างกระบองอยู่เลยฮะ ดูดิ ไปเยี่ยงแต่ก็ตีหมู่นะ แล้วก็ไอ้นี้เก็บนะ อันนี้ยังไม่ได้โชว์ท่าไม่ตายเลยครับผม <laughs> โอ้ โงกุลร่างซูเปอร์3เนี่ย มีกล่องให้เปิดหรือเปล่าเนี่ย มีบัฟผม สงสัยผมต้องเลือกไฟฟ้า2น้ำ2อันนั้น2นะ แสงมืด ถัดไปนะ นี่ด่าน10แล้ว skip ข้าม เลเวล48คูณ2 2-5นะ มันจะช้าในการรีถ้ารีก็รีตรงตะกี้อะที่ผมเปิดกระชารอบที่ได้โงกุลนะครับผม ซื้อของรับของปุ๊บ ไปหมุนไอ้นั่นน่ะ ผมโชคดีไปหมุนไอ้ แต้มนะครับผมเหมือนรูเล็ตอะได้5ใบแล้วก็ได้1,000นะ ดวงมาไอ้นี่มาก่อนเลยนะปกติจะได้โงกุลร่างแบบร่างแรกอะ อันนี้มาก่อนเลยนี่ออนไลน์ครับผม สวย อันนี้เล่นคล้ายๆกับอนิเมะเลยนะผู้หญิง อธิษฐานครับฟรี โอ้อันนี้เหมือน หมุนรูเล็ตนะฮะ อันนี้อะไรวะ อ๋ออีเวนต์บุกลุก ตีอะไรเงี้ยเยอะไปหมดนะฮะ เดี๋ยวค่อยลุย มีจิ๊กซอว์ด้วยนะครับผม ได้มาก็มาลงจิ๊กซอว์นะนู่นนี่นั่น ไหนเปิดนี่ยังไม่มีนะฮะข้างบน เรายังไม่มีกิจกรรม แจ๋วเลย อ๋อนี่ไงเปิดตามเลเวลครับผม มีครับมี โอ้โหใครวะเนี่ย ตี skill ด้วยครับเผาไหม้ อันนี้เอาไปเล่นคู่กับดาวโอ้ คนละสายเนี่ย เอาไปเล่นคู่กับโงกุลได้เลยนะ ระเวนกรรมไม่รู้ว่าใครเก่งด้วยแต่ว่า4 skill แน่นอนนะโอ้โห มิสเตอร์ซาตาน มาไงเนี่ย <laughs> อะไรปะเนี่ย นี่ตัวนี้ดีกว่า เอาไว้กินด้วย ก็จะเป็น3 skill ครับตัวปลอมนะ เอาไว้ก่อน เขาบอกว่าเวล20นะน่าจะกินได้ โบนัสนะฮะเฮ้ยแต่มันแจกเยอะนะเนี่ย กิจกรรมเพียบเลยครับ นี่ได้อีก2ลูกแล้ว โบนัสพาร์ท งานฉลองดราก้อนบอลนะฮะนี่ครับ รับตรงนี้นะงานฉลองดราก้อนบอลได้อีก10ใบนะผมเนาะ จบด่าน2อันนี้บทที่1ครับจบแล้วรับของด้วยนะ นี่ตรงนี้โอ้โห กิจกรรมเพียบนะแจกอื้อซ่าเลย นี่เอาไปแลกได้นะนี่1อันนี่แลกมาอีก1อัน โอ้มีทุกอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นรายวันนะฮะซื้อของ นี่รับอีก10ใบโอ้โห <laughs> เอาแล้วครับผมอื้อเลยงานนี้ เล่นเล่นไปแจกเพียบเลยนะครับ อันนี้อยากได้ตัว limited ก็ต้อง 2,700 นะฮะ เพราะเดี๋ยวมันแจกไงตัวเนี้ยถ้าได้มาก็ดี120เองนะฮะ แต่ผมจะไม่มี ฟรีไปก่อนแล้วกัน โอ้เวอร์ชันนี้ไม่รู้ใครเก่งบ้างนะฮะ แต่เราก็เอาธรรมดาไปก่อน เปิดแบบข้ามอนิเมะก็ได้นะ เฮ้ยมา2ตัวเลยทุนเอ้ยทุกท่าน โอ้ได้ทั้ง อันนี้ไม่รู้เก่งเปล่านะฮะ สร้าง damage จากพลังโจมตี 90%ทั้งหมด45ต่อประมาณสร้าง damage สูงสุดและมีโอกาสมึนงงเฮ้ยดีว่ะ หากมีโกคูสนามอัตราโจมตี critical โกคูร่างไหนล่ะ ได้รับโล่ของพลังโจมตี 60% 2 รอบด้วย หากการสูญเสีย HP 35% critical เพิ่มขึ้น สวย มันจะลำบากตอนทำดาวนี่แหละ เฮ้ยมันไม่ได้เกลือเนี่ยไม่มาทุกรอบเลยว่ะ ตัวอะไรอ่ะแช่แข็งนะผม 15% แช่แข็ง โอกาสน้อยเกินนะฮะ แช่แข็งอย่างเดียวนะลด speed แช่แข็ง โต้กลับ เมื่อได้รับ damage ปลิดชีพครั้งแรกมีโอกาส 60 ลบล้างเอฟเฟกต์ที่ไม่ใช้ ลอยและเข้าสู่ระบบแช่แข็ง เอาไว้กินก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้โอ้โหนี่ อ๋อได้แต้ม VP3 แม่งเหมือนเกมเดียวกันเลย <laughs> เหมือนค่ายเดียวกันเลยนะฮะกับอนิเมะที่เราเล่นนะฮะ แล้วมีภาษาไทยด้วยครับอย่างเงี้ยสวยเลย เดี๋ยวคืนนี้ stream ดึกหน่อยนะครับ 3 ทุ่มนะฮะ จัดไปไฟกระพริบ ทำดาวได้ปะ ไม่ได้วะ อ๋อได้แต่ว่าต้องมีพวกนี้ด้วยโอ้โห เหมือนเลยต้องหาอะไรหนึ่งตัวแล้วก็อันนี้หนึ่งตัวไอ้สามตัว โอเช เอาให้สุดไปเลยตัวนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันเป็นสายอะไรสายอะไรแท้งไม่แท้งอ๋อมันเขียนว่าควบคุม แท้งไม่แท้งก็ไม่เห็นนะครับ ดูตรงไหนไม่รู้ อยากจะดูว่ามันเป็นแท้งเป็น damage เป็นอะไรเงี้ย ควบคุม จู่โจม ควบคุม ไอ้นี่ล่ะ นักรบเนี่ย นี่นักรบ damage tank จ๋าๆไม่รู้ตัวไหนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักรบมั้งยืนได้นะแต่คล้ายๆแท้งนะฮะ อยู่ที่ดวงแล้วแหละจะได้ตัวซ้ำไหมนะผม ไปชุดเดิมเรา1-3-2ฮะอย่าง กับฟุตบอลเลยนะผม1-3-2แต่อันนี้ลงได้6ตัว ภาพสวยมากเนี่ยไม่ควรพลาดภาษาไทยด้วย นี่ไม่ต้องแปลให้เสียเวลา ให้ปล่อยมันสู้อัตโนมัตินะก็ถือว่าเป็นงานดีนะเล่นเพลินเหลือ17นาทีแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เจอกันใน stream ตอนเช้าบ่ายๆนะเจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้นะสวัสดีครับผม